อันหนึ่ง โอ้โห บากทางพี้พี่น้อง บัดนี้
เหยียบไปเด้อทง
ตัด
อย่าพาลูกเด้อติ
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มาพบพ้อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อมื้อนี้กะมาตูบพ่อตู้คูนเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าวานนี้เนาะ ซอยกันตั้งเสาแล้วก็ขึ้นห้างไว้พี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ทันแล้วดอก พอดีค่ำก่อนแล้วก็พากันเมือเนาะ มามื้อนี้ก็เพิ่นมาแทกไม้แล้วก็ตัดส้นไม้ออกพี่น้อง ที่ว่ามันยาวหั้นนะ แล้วก็สิใส่ขื่อทั้งเทิงเนาะ ขื่อแป้หั้นแหละ ว่าพ่อตู้คูนเพิ่นไปตัดเอาแต่เช้าพุ้นแหละพี่น้อง ไม้กะ เพราะว่าไม้ตัวว่าเฮาใส่อันขื่อ ก่อนเฮาสิตอกสังกะสีหั้นนะพี่น้อง เฮาต้องไปตัดเอาในป่าเนาะ มันจั่งสิได้คัก เฮาบ่ได้ซื้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นไปตัดเอาเองเลย แล้วก็มีไม้ไผ่นำเนาะ โดยซอยกันเฮ็ดพี่น้อง อ้ายเก่ง พ่อตู้คูน แล้วก็อ้ายทง อ้ายม่ำเนาะ เพิ่นก็ขึ้นไปเฮ็ดอยู่เทิงหมดแหละพี่น้อง โดยจั่งใดก็เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเลยเนาะ โดยภาพมากับบรรยากาศยามสวยพี่น้องมื้อนี้ ลมคือเก่าเนาะ โห ติโต บรรยากาศลมในมื้อนี้ ใครแต่ว่ามันบ่อ้าวปานใดเนาะ มันก็สิบ่เมื่อยปานใดได้พี่น้องเฮ็ดเวียกอะ โอ้ พากันขึ้นอยู่เทิงเบิดแล้วเนาะ มามื้อนี้ ซอยกันขึ้นโครงไว้ มื้อนี้ก็ฟังเบิ่งพี่น้อง คือสิได้มุงอยู่ดอกมื้อนี้เนาะ ซอยกันเฮ็ด ทางอ้ายน้อยก็ตัดไม้พี่น้อง ทางนั้นก็ได้ เพิ่นตัดไม้กองฟืนเนาะ ทางอ้ายทงเพิ่นก็ตัดออกก่อนเนาะ
ค้อนน้ำเด้อ ค้อนน้ำเด้อ มีกระเป๋าพาย
ขึ้นไปตัดไม้ที่เหลือพี่น้อง มาตัดออก
ไม่แนบกับแถวนั้นนะ ที่เราตัดไป ของอันนี้ก็สองอยู่ มันโยกแล้วเสามันคือนี่แล้ว ลงไว้
สบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี
สบายดีเด้อ
<laughs> อยู่สูงพี่น้อง มาทางพี่เนาะ ตอกเหล็กตะปูอันนี้ไว้ก่อน
ได้คอย
พากันตอกจนค่ำพี่น้องว่านี่กะ
พูดลง
ตอกหัวแล้ว เกี่ยวขึ้นเลยนะไม่ต้องขอดก็ได้
อีกอัน นี่ตัวกลาง ตอนจะ
ทางแม่เฒ่าเพิ่นก็ เซาะอัน ไม้พี่น้องไอ้บ่อนเฮาสิเอามาใส่หั้นน่ะเนาะมันเป็นกระตูดเพิ่นก็ เฮ็ดให้มันเพียงกัน ให้ธงขึ้นสูงมื้อนี้ พ่อเฒ่าก็ขึ้นนำคือกันพี่น้องเอ้ย ซอยกันเนาะ
โยกเล็กนี่
อ่อนได้ไหม
อ่อน ไม้18ก็อันนั้นแท้เนาะ
มันมีตัวค้ำกลางเนาะมันก็เลยออก ตรงนี้มีค้ำกลาง
อันนี้สิเป็นเสาทางหน้าพี่น้องสามเสา ซอยกันเฮ็ดโครงมันไว้ก่อนเนาะจั่งมุงมันจะง่ายพี่น้องเราก็ แทกเบิ่งว่ามันเพียงหรือว่าจั่งใดเนาะเวลาเฮ็ดมันก็สิเป๊ะเลยหั้นนะซอยกันเฮ็ด
ยังไง
ก็บ่มีผู้รู้ดอกพี่น้องมีแต่ว่า ซอยกันจับเล็กๆน้อยๆก็ได้เลยแหละเนาะ
อีกนะบ่นะตัดแล้วแหละทางนั้น
เพิ่นตัดส้นไม้ออกพี่น้องไอ้ธงก็ขึ้นไปตัดส้นไม้ทางเทิงเนาะ
ตกน้ำมันไหน เอากระตุกน้ำมัน
กระตุกว่ะ
กระตุกน้ำหน่อย
เอออยู่หลุม ได้บ่
เดี๋ยวดิ ตุกน้ำมันนี่ให้
ก็สิมาตัดส้นทางนี้ออกวะนี่
จับมันกันแบบนี้ เอารับน้ำ รับน้ำมาเบิ่ง ได้
จับระดับก่อนเนาะ
ดูนะ รับน้ำ ก็มาจับเอาระดับ โน้มได้ทางนี้ก็ได้ เออปลารถ
ลมเป็นลมเลย
จะต้องหาไม้สั่นมาให้พ่อเฒ่ากายเอาเหยียบ
ได้บ่
ได้บ่พ่อเฒ่าได้
ค่อยๆนะ
ไม้สั่นมันต้อง
ก็สิตัดตัวนี้ออกเนาะ หลังจากที่แทกแล้วเราก็ตัดส่วนปลายมันออกพี่น้องถ้าเราปล่อยไว้เลยมันก็ต่ำโพดเนาะอย่ามันบ่งาม ต้องตัดออก
พันเด้ พันหูดังเด้ โอ้ยนอนลูกก็โอ้ยนั่งก็โอ้ยทัน จอยโพด
เวลาเพิ่นมาแต่ ตัดไม้ซอยเอื้อยน้อย เพิ่นตัดไม้น้อยเนาะ
โอ้ขนาดแล้วกันเลย
ได้แล้วนะตัวเดียวนี่ก็ได้
เราอยากให้เรามีวันเหยียบ
สบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้หอนได้เลย
เอาตรงเอากลาง
ย่านบ่ถอดดอกยันเช้าเออยันดำ บ่ถอดเสื้อ โอ้มีเองเนี่ย
ยืดยืดเรื่อยนะยืดเรื่อย
ได้บ่ <laughs> เหยียบกระถางบ่ได้เออล่ะวะ
ได้เลย
มีเลื่อยอีกอันหนึ่ง
เลยครับเอาเลย
เฮ้ยเก่งไปแทกทางนั้นเนาะทางนี้ก็พ่อเฒ่ากับไอ้มั่มเพิ่นตัดแล้วก็แทก
แพง
ทรงเฮือนเพิ่นก็งามงามพี่น้อง
ไปโทรมา
มันเข้าตาได้ เป็นไงก็มันเข้าตาเป็นเลย
เวลาเพิ่นตัดเนาะบัดนี้ ตัดส่วนใหญ่ออก
คนอื่นเลื่อยไปบ่เข้าเนาะ คนอื่นเลื่อยไปบ่เข้า
<laughs> เลื่อยแล้วเองติเพิ่นตัด <laughs> ตัดเองได้ เลื่อยเพิ่นก็เข้าได้พี่น้องเพิ่นเฮ็ด นี่น้อยเนาะ
เด้อ
โอ้โหโอ้โห
เอาขึ้นมาตัวละตรงนี้หมด
ยังทางอันไอ้แม่มเนาะบัดนี้
น้ำน้ำขึ้น
พอเฒ่าเพิ่นก็ตัดขาดเลย
น้ำจะขีด
จะไปขีดทางนี้แล้วไปขีดทางนั้นเพราะบริหารมันปิ้วหัวตา
ถนัดเด้อเบื้องนี้บ่
เออ บางนั้นก็ได้นะครับยำปิ้วหัวตา
มาเอากระตุกน้ำมา
ว่าแค่นั้นแหละแค่จะเอา ตานี้ก็ได้
เออมันปิวมามามาแล้วแป๊บเดียว
ลองพูดลงดูกันหน่อย
พอตัวเสียงหายใจ
เออสูดลงรถบทถึงขีดได้สูดลง หยุดก่อนอย่าลงนิ่งเลย หยุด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 ทำก่อน หยุดละ อยู่วางได้
ดิ้น
เอาหันลงก็ได้ตัวนี้
ซอน
ขานี้
ขีดเลยวันนี้ เอาซอนี่
สอ
ทางหลังเนาะทางนี้
จับสอมาได้
แทก
เอาปาก
จับระดับน้ำบ่ จังได้ตัดออกพี่น้องเพราะว่าย่านมันบ่เสิงเนาะ เอาคนละเบื้อง
นั่นแหละ ระบบ
ขีดแล้ว
เห็นแล้วละ
ขีดแล้วละ
เสร็จแล้วก็อัดน้ำ
แล้วก็หากับอันน่ะตอนข้าวโพดตำบักหุ่งกินโอ้แกะ จะได้มันหน่อย
เอาซอยมา
ถือไว้ด้วย
บอกมา เอาปลาแดกน้ำปลาเถาดีปลาแดก
จับก่อนแป๊บนึง แค่เอาเป็นขางเลย ซอย เอามา
นี่ไปปิดของปลาแดก
เอา
กกอัน
แปดพอดีแล้วเนาะบากเอาจะแน่นๆเนาะ
ยังอยู่ในหน่วยมัน
บากเอา
ปิดเอาเลย
พ่อเฒ่าเพิ่นเซาะออกพี่น้องเก็บไม้นี่ก็ได้ กาบไม้หั้นนะ เพิ่นอยากให้มันงามเนาะถ้าว่าเราบ่เซาะออกนี่นะคือมอดเนาะส่วนหลายมันก็สิกัดแต่กาบมันเข้าไป อันนี้ก็ พ่อเฒ่าเพิ่นไปตัดแต่เช้าๆพู้นล่ะพี่น้อง มาเฮ็ดคือเฮ็ดอันนั้นมัน
เอาดีๆได้ล่ะเอาดีๆได้
เอาไว้แนบอิหยังก็ได้เนาะ
นิ้วขาดขึ้นมาเนี่ยโอ้ยาก
ใช้หลายอย่างอยู่ เพิ่นไปตัดแต่เช้าๆเลย
โอ้ยว่าไปแล้วแขวเลือดกระตับเขาไปน้ำอีก
ถ้าไปเลือกเอาเองก็ได้ซื้อพี่น้องซื้องาม
ดูใส่เต็มหมดแล้ว
มีแต่ไม้ด้นงามๆ ก็ยังหลายขั้นตอนอยู่ดอกพี่น้องเพื่ออัน
เอาเลื่อยมือเดียว
แนบผ้าอิหยังเนาะเพื่อผ้าไม้เราก็คอยเฮ็ดไปทีละขั้นตอนไปหั้นแหละ
เอาเลื่อยมือเดียว
ทางนี้เพิ่นก็ซอยกันเฮ็ด หลายคนเนาะ ทางนี้พ่อเฒ่าเพิ่นตัดแล้วเบิดแล้วยังข้างนี้
กูโง่เกินไป ใหญ่เลย
ข้าวมันบานเลย
มันบรมขึ้นมาหาแฟน
คิดไปเท่านี้3 มื้อเนี่ยยังบ่ลงลงบ่ได้
ไอ้หม่ำเพิ่นตัดข้างนี่บ่
ยังบ่เคยจ้ะ
เอาไปพุ่นใช้น้ำนะ
โอ้คนงาม
ที่ลึกนี้เลยค่ะ
แต่จะสั่งนะคนงามมาหน่อยเนาะ
คันข่อยขึ้นไปแล้วข่อยยันใหม่ฮะเลย
ขนาดนั้นเห็นบ่ อันนี้เอ้ยหลานนี่โบเว้นน้อยหล่ะ ฉันเอ้ยหลาน
คืนนี้
เออ
ว่าสบายบ่ดีฮักเลย
บ่ได้หักเลย
เออ
แต่ปุ๊บลงมาเดียว
บ่อุ้มเลยนะสบายนะเว้ยมีวิชาตัวเบา
<laughs> มันก็ไม้
นี่น้อยยังหัววิชาตัวเบา
มันก็แข็งอยู่เลย จะว่าเพิ่นอยากข้าวบ่จัก
โอ้ตัว โอ้ช้ำเลือดเลยนะคะ
จะหาย
เพิ่นอยากนอน
ตัดไม้เมื่อกี้นี้มันกระทบมา
ฮอด10 โมงแล้วบ่
ฟาดใส่กันไม้
อยากนอนแล้วบ่จัก
คัน คัน10 โมงแล้วเพิ่นอยากนอนแล้วนะ
ไม่ครับเด้ ตัดเลือดเลยมัน
ขอเด้อครับ
ตัดเลือดตัดเลือด
ไม่โหดเลยเดียว
ย่านอยู่เด้อ
ต้นเด้อ
ตายแล้วอีต้นไม้แล้วอีต้นกู
ต้นไม้ถูกแล้วเนาะ
เอาเปิดโล
ลองใส่บางกีบก่อนเด้อ
เห็นยังไงที่เขาอะ
ลองใส่บางกีบก่อนเด้อ
เอาเลย
ส่ง
คำถามกูเบอร์
แล้วก็เว้าถึกเนาะใครบ่ถามก็บ่เอิ้น
บอกมันยังยันเพิ่นเห็นอยู่แล้วกินข้าวนะ
ไล่ขึ้นไล่ลง
บากทางพี่พี่น้องบัดนี้
เหยียบไปเด้อทง
ตัด
อย่าพาลูกเด้อติดมันตาย
ไอ้ม่ำตีลังกาลง
นะ
<laughs> เลยแห่งญาติเราตีลังกาลง
เอาลงถ้าลงไปค่ะพุทธิเลยค่ะเสร็จแล้วนี่เด้
<laughs> พอเท้าเพิ่นก็ตัดอันนี้ข้างพี่เฮาบากข้างมันอีกพี่น้องเอาขึ้นไปแล้วกันเนาะ เพื่อแทกอีหยังแล้วพู้นแหละ จับระดับน้ำอีหยังคักแน่แล้วก็จึงบาก
ใช่ใช่มัน เอามาชิมเดี๋ยวมัน
สร้างหลายคนพี่น้องเอ้ยซอยกันเนาะ สร้างเฮ็ดสร้างลองอันนี้นะ <laughs> สร้างทดลอง ซอยกันเฮ็ดพอได้อยู่
เอา
ประตูคูณเพิ่นก็บากทางนี้
ดับหรือว่าเปียก คนไปนั่ง
ผ้าเจ้าขาวเนาะบ่เฒ่าเนาะ
ต้มกินบ่เนี่ย
ผ้าอัน
มีแต่คนต้มอย่างเดียว
เพิ่นเขียนใหม่เอา
เออเป็นน้ำบัวบาก
ไม่เถาบ่
มาให้ถาม
ไม่มาถาม ไม่มาถาม
โอ้ยเดี๋ยวว่าให้มาถาม
เพิ่นแทกไว้
มาให้จุ๊บเฮาสงสัยว่ามาทำอะไร
ใครอยากต้มก็ต้มโอ้ยต้มไม่เท่า ข้างมอไม่เท่าเลยไม่เท่าดังไฟ ล่างก่อนบ่
ล่างก่อนแล้วก็ปาดออก
โอ้ ปากเขา
ป่ามันเห็นยัง
ปากเขาปาก
ต้มบดหัวมันนี่
อันนี้เอาลง
แมนแต่ปาดต้ม
ได้แล้ว มันบ่
เออ มานะช่วยเมียจากเขาป่านี่
ต้ม
เขามา ช่วยเมียจากเขาป่านี่
มันเปิดเพลงหนักแล้วมันโคกมัน จะเปิดคลิปไว้อยู่บ่
บ่บ่เปิด
ไปน้อยสบายดีเด้อ
เอาลูกมานอนบ่
มันอยากนอนแล้วบ่จักหายอยู่ แถวกระจุดขี้เหงื่อทางนี้
เอาเนี่ยต้นอยู่กับปูนี่
น้อยๆก็ย่างเราไปหล่อมาอยู่
แซ่บบ่
ย่างไปหา
กินอัน
เบิดแล้ว
กระปู
จะแสบบ่แสบพี่น้องเอ้ยเหลือแต่
ที่จริงมันเล็กแต่น้ำติดรถแล้ว
ปูมันมันเลย
นี่นะอันนี้ยังนี่
ทำไมอีหยัง
ไอ้ เออนี่วันน้องผู้วงท่าตำสิชิม
ไม่เท่าไม่เท่า
เจ้าเป็นหวัดบ่เจ้าคือใส่อัดคักแท้เจ้าหันใจออกบ่
เวลาเหือออกแล้วแม่งเงี้ยมันมาเตามันนะ
อืม
แล้วยามันเข้าหูดังเข้าปาก
ถ้าว่าเป็นมีโควิดก็คือสิบ่ติดดอกค่ะว่า <laughs> เจ้าใส่ทุกเวลา
นี่น้ำลายเด้ง
สิดีได้เฮาใส่ก็มันลื่นเด้
มันเขาบ่ใส่เนี่ยมันคือขาดเงี้ยไปอย่างหนึง
บางคนเขาก็ว่าว่าซิวขึ้นสบายดี
โอ้ยเฉพาะเลย คิ้วบ่ขึ้นเลย
สบายดี
มันหัวยาวนะ
แซ่บบ่เจ้ากินหยังน่ะ หมากหยังอันนี้
หมากยังก่อน หมาก
ชมพู่
เออ
ชมพู่ชมซื่อแท้นะ
สีบัวหั่นเด้ หรือว่าหมากชมพู่บ่
หมากชมพู่
เออ ออกชมพู่ ตำแจ่วผงแซ่บ แม่เฒ่าก็จูดขี้เหงื่อพี่น้องพุ้น แม่เฒ่าสบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
สบายดี
ว้า จูดขี้เหงื่อฝั่งนี้ สบายดีปีใหม่
สบายดีปีใหม่
วันที่ 5 แล้วพี่น้องเอ้ย
พาลาวผัก ผักมาอีก
เพิ่นจูดขี้เหงื่อในข้างอันนี้ แม่น จูดไปกับแป้นไปหั่นแหละ เวลาเฮาอยู่จั่งปลอดภัยเนาะ มันจั่งบ่มีขี้เข็บแมงงอด แป้นก็ดีพี่น้อง เดี๋ยวยามเว็นนี่เอาเตียงเข้าไปห่มนี่ ส่ำสินอน แต่ว่าแม่เฒ่าเพิ่นบ่นอนดอก เพิ่นไปหาไม้
ยังเชื่อยังว่า
อยู่ได้นะ
บ่ปากเลย นี่ดีได้ห้องบ่ตัวปาก โอ้ย ตีหีห้องตก
หัวขักแท้
หัวห้องเลย จามข้างหลังในหมู่มือ
เจ้ากินแล้วบ่
เจ้ามันจาม มันสำลักน้ำ
พอแล้วแล้ว แล้วแล้ว แล้ว ตัดตัวนี้เด้อ
อันนี้ไม่เฒ่านี่มก
ไปจำแจ่วนะ
จอกน้ำมันจะดี
นี่นี่
นี่จอกน้ำนี่ป้ายืนจะโดนเว้นจอกน้ำมันบัง
มันเรานั่งเฮียง มันเรานั่งเฮียงข้างตั้งแต่โดนๆ
นี่จมูกมันบังเนาะจริง
ฮู้แล้วว่ามันจังหลุดปานนั้น เสานี่มันต่ำ
เดี๋ยวใช้แล้วกี่บาท
มันเฮาขึ้นหลายคนแล้วมันลุกลงมาหาผม
เอาดินมันบ่แน่น
เออ ดินมันหยุบลง มันได้อยู่แล้ว
เป็นเหยียบมันก็ต่ำลง ต่ำลง มันบ่คือเทพื้นเด้ มันคือเทกันเปื้อน
มื้อนี้หัวหน้าเฮาเด้
เรื่อยเลย
ยังอยู่กัน
คาเวียก จักคือบ่เห็น คาเวียก
เทแบบว่า
โอ้ย มือเฮานะ ซ้ำเลย ซ้ำเรียก ซ้ำน้อง
โอ้ ลืมหนี
เบิ่งแน่ในถังนะ เบิ่งแน่ในถัง
เนี่ย
เบิ่งแน่ในถัง
ภาพที่ว่า
เบิ่งแล้ว บ่นะ เบิ่งแล้ว
ซักได้ ซักได้จักเทื่อนี่
เฮายังบ่ได้ซัก
ยังบ่ได้ซักจักเทื่อ
สากได้ ถ้าสากเต็มนั่นสากได้สองมื้อ
สากแน่เลย เบิ่ง เบิ่งเด้อ
สองสามมื้อพู้นแหละ
เอาตัวใด เส้นใดก็ได้ เส้นบ่มีแนวเต็งก็ได้ เอาทางมันแตก
เหยียบบ่ คนถอยเหยียบบ่น่ะ
เอาทางมันแตกเส้น
โอ้ย ซื้อมาอีกแสนเก้า
เอาทางมันดี
เนาะ เอาเดียวกันหมด
แต่อันนี้เฮาเอา
เอาดีๆ ได้
<laughs>
ตัดไม้อิหยังไว้เรียบร้อยก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ขึ้นโครงอิหยังไว้ เพื่อเฮาบากไม้เนาะ บ่อนเฮาสิใส่ไม้อีกทางข้างนั่นแหละ หลายขั้นตอนอยู่พี่น้องเอ้ย ซอยกันมื้อนี้ ขึ้นเทิง อ้ายธง พ่อตู้คูน อ้ายม่ำ อ้ายเก่งเนาะ ซอยกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ความคืบหน้ายามสวยๆ เนาะ บ้านพ่อตู้คูนก็ได้ เอาพี่น้อง จั่งใดกะมีแต่ว่าสิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะ จั่งใดกะ โดยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ จั่งใดกะซอยกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ย โดยพอได้ให้เพิ่นอยู่เพิ่นเซาเนาะ ให้เพิ่นนอนเผาถ่าน อากาศกะหนาวร้อนอยู่พี่น้อง เปลี่ยนไปตลอดเลย โดยคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี